ไพ่ยมทูตบทที่ห้าหลั่งเลือดในบ่อนพนัน ที่แต่ไซปักมาในบุริมตู้เสียหาเจ้าการเล่นการพนันโดยจริงใจไม่เพียงแต่ต้องการมาล้างแค้นโบริมตู้แขะและหาร่องรอยของบิดามารดาเท่านั้น ไม่นานแล้วนี้อาภรณ์เขียวนางนั้นย้อนกลับมามอบบัตรเงินจำนวนทองคำห้าตำลึงแก่แต้ใส่ปักสองฉบับแล้วแย้มยิ้มกล่าว ท่านที่นับถือต้องเสียใจอย่างยิ่งโบริมตู้แขเพิ่งออกไปไม่นานท่านรออยู่ที่นี้สักครู่เถิดแต่ใส่ปากหัวเราะแค่นแค่นกล่าว ข้าพเจ้าต้องรอมันแน่ เบือนสายตากลับมายังใบหน้าชายชราที่เรียกตนเล่นพนันด้วยแล้วถามขึ้น พนันกระไร เกี้ยมไปไพ่กระบี่ประเสริฐมากชายชราเสื้อเขียวแย้มยิ้มแล้วเริ่มล้างไพ่สับไพ่จากนั้นมอบให้แก่แต้ใส่ปักแต่ใส่ปักตัดสองครา ยื่นแก่ชายชราพางสั่งให้แจกชายชรายิ้มเล็กน้อยแจกให้คนละห้าใบ สายตาของแต้ใส่ปักจับมองหน้าชายชราแน่วนิ่ง เห็นฝ่ายตรงข้ามหยิบไพ่ทั้งห้าของมันขึ้นดูแวบหนึ่งแล้ววางลงแทงบัตรเงินจำนวนห้าตำลึงลงไปพางกล่าว ห้าตำลึงขอตามเพิ่มอีกห้าตำลึงแต่ใส่ปักวางบัตรเงินทั้งสองฉบับลงไปชายชราเสื้อเขียวถามสิบตำลึงใช่ขอตามด้วยชายชราหยิบบัตรเงินห้าตำลึงวางตามลงไปแล้วกล่าวแบไพ่ของเรามีสองคู่ครึ่ง ไพ่ชายชราเป็นกระบี่แดงอันดับแปดคู่หนึ่งตะขอดำอันดับหกคู่หนึ่งอีกใบหนึ่งเป็นดาบแดงอันดับสาม ไพ่กระบี่ที่ว่าก็คือไพ่ป๊อกของปัจจุบันแต่ไพ่กระบี่โบราณมิใช่พิมพ์รูปโพดำโพแดงข้าวหลามตัดดอกจิกแต่เป็นพิมพ์รูปกระบี่ดำดาบแดงแส้แดงตะขอดำแต่ละชนิดมีสิบใบและยังมีไพ่เจ้าโจ๊กอีกหนึ่งใบซึ่งพอจะใช้แทนไพ่รูปใดๆได้การเล่นไพ่กระบี่นี้คล้ายคลึงกับเล่นโป๊กเกอร์คือแจกคนละห้าใบแล้วใช้อำนาจเงินขู่ขวัญคู่มือผู้มีแต้มสูงกว่าเป็นฝ่ายมีชัย แต่ใส่ปากยิ้มพางกล่าวท่านแพ้แล้วของข้าพเจ้าเป็นสามกระบี่บวกกับสองดาบ เมื่อแต่ใส่ปากวางไพ่เป็นกระบี่ดำอันดับหนึ่งห้าสิบสามใบ ดาบแดงอันดับสี่และหนึ่งอีกคู่หนึ่งจึงแย้มยิ้มแล้วรวบบัตรเงินยี่สิบตำลึงกลับมาเมื่อยี่สิบตำลึงออกไปกลับเป็นสี่สิบตำลึงสี่สิบตำลึงเพิ่มเป็นแปดสิบ แปดสิบเพิ่มเป็นร้อยหกสิบเพียงครู่เดียวเงินจำนวนพันตำลึงของชายชราเสื้อเขียวต่างเป็นเจ้าของไปอยู่กับแต้ใส่ปักหมดสิ้นสีหน้าชายชราเสื้อเขียวเผือดขาวแล้วแต่ใส่ปักเหลือบมองพางแค่นเสียงเย็นชา ยังจะพนันต่อไปหรือไม่ เงินทองหมดไม่พนันแล้ว แต่ใส่ปักหัวเราะแค่นแค่นทรงกายขึ้นยืนเหลือบตาไปยังดาวนีอาภรณ์เขียวที่ด้านหลังพางแค่หัวเราะกล่าวบูริมตู้แขกกลับมาแล้วหรือไม่ ยังไม่กลับเฮ้อรบกวนโกเนียใช้คนไปหาไม่เช่นนั้นเป็นไรหลังจากอีกยี่สิบสี่ชั่วยามเหตุการณ์ก็จะไม่เป็นดังปัจจุบันนี้จบคำหันกายเดินเข้าไปในบ่อนดาวนี้อาภรณ์เขียวจับตามองด้วยความแตกตื่นสงสัยแวบหนึ่งจึงรีบเร่งฝีเท้าไปที่โต๊ะเก็บเงินตอนนั้นแต้ใส่ปักเริ่มนั่งลงไปเล่นไพ่ก้าวแล้วนับแต่นั่งลงจนลุกขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆเพียงชั่วยามสองชั่วโมงเศษแต่ทว่าในมือแต้ใส่ปักมีบัตรเงินเพิ่มขึ้นอีก สามพัน ตำลึงทองจนถึงสว่างบรรดาผู้เล่นไพ่กับแต้ใส่ปักต่างเสียกลับไปหมดสิ้นในตัวแต้ใส่ปักตอนนี้มีบัตรเงินมากถึง สองหมื่น กว่าตำลึงแล้วในบ่อนต่างแตกตื่นไปทั่วจับตาที่ทั้งเลื่อมใสทั้งริษยามองมาแน่วนิ่งไม่ผู้ใดทราบบุรุษหนุ่มรูปงามนี้เป็นผู้ใดขณะเวลานั้นชายชราเสื้อดำสามคนเดินเข้ามาหาหนึ่งในจำนวนนั้นถามขึ้น ท่านที่นับถือพวกเราคิดจะเล่นพนันกับท่านแต่ใส่ปักยิ้มพางกล่าวเสียงราบเรียบ พนันประเภทใด ไพ่เก้า ตกลงข้าพเจ้าเป็นเจ้ามือทั้งสี่จึงไปนั่งที่โต๊ะหนึ่งแต่ใส่ปักกวาดตามองรอบข้างต้องแย้มยิ้มเล็กน้อยเพราะทราบแล้วว่าสภาพนี้ต้องใกล้เคียงกับบิดาของตนเมื่อสามปีก่อนลางไพ่ตั้งไพ่เสร็จสิ้นแต่ใส่ปักกำลูกเต๋าไว้ในมือกวาดตามองหน้าชายชราชุดดำทั้งสามแล้วเค้นเสียง ก่อนจะเริ่มการพนันข้าพเจ้าขอบ่งบอกไว้คำหนึ่งหากแม้นพวกท่านใช้เล่ห์อุบายใดมาโกงจนถูกข้าพเจ้าจับได้ ระวังจะต้องชดใช้ด้วยชีวิตคำพูดที่เหี้ยมเกรียมจนอำมหิตนี้โคขวัญชายชราทั้งสามจนหน้าแปรเปลี่ยนไปเล็กน้อยชายชราผู้หนึ่งเค้นเสียงว่า น่ากลัวท่านจับไม่ได้ อย่างนั้นทดลองดูวางเดิมพันมาชายชราทั้งสามมีผู้หนึ่งวางหนึ่งพันตำลึงผู้หนึ่งวางสามพันอีกผู้หนึ่งวางถึงสองหมื่น ทั้งสามคล้ายดังนับเงินที่แต่ใส่ปักได้มาจนกระจ่างอยู่ก่อนแล้วก็ปานหากแม้นแต่ใส่ปักเป็นฝ่ายเสียเงินที่ได้มาก็พอดีชดใช้หมดสิ้นแต่ใส่ปักกวาดตามองแวบหนึ่งหัวเราะแค่นแค่นแล้วโยนลูกเต๋าไป เจ็ดแต้มชายชราทางขวามือจึงเป็นผู้หยิบไพ่ก่อนแต่ใส่ปักหยิบไพ่ทั้งสองอันไว้ในกลางฝ่ามือแต่สายตาเหลือบมองชายชราทั้งสามดูพวกมันลูบไพ่จากนั้นแค่นเสียงตวาดแบไพ่ชายชราทั้งสามไม่ได้แบไพ่ทันทีแต่ใส่ปากจึงแค่นหัวร่อควงมือสายเพียงวูบบัตรเงินของชายชราชุดดำทั้งสามต่างถูกรวบไว้ในมือจนหมดสิ้นมือขวาแบไพ่ของตวาดเก้าจื้อเจ้าชายชราผู้หนึ่งหน้าเปลี่ยนสี แบไพ่ในมือพร้อมกับตวาดของเราก็เจ้าเช่นกันเด็กน้อยเจ้าไม่ดูที่นี้เป็นสถานที่ใดถึงกับกล้ามาใช้เล่ห์กลโกงได้พวกเราสังหารเจ้าเด็กน้อยมิทันขาดคำฟาดฝ่ามือไปอย่างดุดันชายชราชุดดำอีกสองคนก็พันผุดลุกขึ้นตวาดดังก้องพร้อมกับกระนำสองฝ่ามือจู่โจมใส่แต้ใส่ปักดังหาฝนแต่ใส่ปักตวาดเสียงก้องพวกท่านหาที่ตายร่างถอยวูบก็ถลันเข้าหาอีกราในเงาที่วูบวาบดังสายฟ้าเสียงแผดร้องทั้งสามดังขึ้นแทบพร้อมกันและเห็นชายชราทั้งสามต่างถูกฟาดศีรษะแหลกละเอียดนอนตายสยดสยองอยู่ที่ข้างโต๊ะไพ่เก้านั้นเองบ่อนการพนันจึงปั่นป่วนวุ่นวายไปทันทีทันใดมีเงาสีดำสายหนึ่งพุ่งวาวก็ใส่แต้ใส่ปักล่างไม่ทันถึงฟาดฝ่ามือเข้าก่อนพางตวาดเด็กน้อยเจ้าถึงกับกล้ามาฆ่าคนในริมตู้เสียและฝ่ามือผู้ที่พันโถมเข้าจู่โจมแต้ใส่ปักเป็นชายชราชุดดำเช่นกัน มีเสียงร้องจนดังสับสนโอลหม่านขึ้นอีกคราแต่ใส่ปักถูกการจู่โจมครานี้คุกคามจนต้องถอยไปสองก้าวตวาดเสียงก้องหยุดไว้ ฝ่ายตรงข้ามจุดมือถอยกายไปก้าวหนึ่งส่งเสียงแค่หัวเราะตลอดเวลาแต่ใส่ปักกว่าตาพิจารณาเห็นมันเป็นชายชราวัยหกสิบเศษใบหน้าอำมหิตกระด้างจากขมับที่นูนสูงมาคำนวณทราบว่ามีฝีมือบู๊อันดับหนึ่งเต็มภาคภูมิแล้วฝ่ายตรงข้ามแข่นเสียงตวาด เจ้ายังมีวาจาใดว่ากล่าวขอถามท่านมีหน้าที่ใดในบ่อนการพนันนี้ รองจ้งกวงแต่ใส่ปากแค่หัวเราะหยามพางกล่าวนักพนันทั้งสามนี้เป็นคนของบ่อนท่าน ใช่แล้วเจ้าไม่เพียงใช้ไพ่ปลอมมาโกงเท่านั้นยังกล้าฆ่าคนแต่ใส่ปากหัวเราะแค่นแค่นพันเสิบเท้าตะปบมือกระชากแขนเสื้อชายชราชุดดำทั้งสามขาดออกมาและเห็นในแขนเสื้อของแต่ละคนซ่อนไพ่ไว้อีกห้าหกแผ่นแต่ใส่ปากแค่นเสียงเย็นชา ตอนนี้ท่านจงเบิกตาดูเป็นผู้ใดใช้ไพ่ปลอมมาโกงสีหน้ารองจ้งก้วงของบ่อนบัดเดี๋ยวแดงบัดเดี๋ยวเขียวมิอาจตอบโต้ได้แล้วในหมู่นักพนันที่มาล้อมดูมีคนแผดเสียงร้องใช่แล้วเป็นสามคนนี้ใช้ไพ่ปลอมมาโกงสาสมตายเสียก็ประเสริฐ ไพ่เก้าทำด้วยไม้กว้างประมาณหนึ่งนิ้วยาวสองสามนิ้วหนาเพียงไม่กี่หุน ลองจ้งกวงพันแค่นเสียงตวาดแม้พวกมันจะซ่อนไพ่เจ้าก็ไม่ควรฆ่าพวกมันแต่ไซปักแค่นหัวร่อกล่าวนี่ไม่อาจตำหนิผู้ใดเพราะก่อนลงมือเล่นข้าพเจ้าได้บ่งบอกไปแล้วหยุดเล็กน้อยดวงตาพันไปประกายอำมหิตแวววาวจับมองหน้าฝ่ายตรงข้ามแน่วนิ่งแล้วตวาด ท่านยังมีวาจาใดว่ากล่าวฝ่ายตรงข้ามเสลิงจ้องแต้ใส่ปักอย่างดุดันอีกแวบหนึ่งจึงหันกายออกไปผ่านการก่อกวนเยี่ยงนี้ไม่มีผู้ใดจะเล่นการพนันต่อไปแล้วสายตาทั้งมวลต่างจับมองมาที่แต้ใส่ปักเป็นจุดเดียวกันแต่ใส่ปักเดินถือบัตรเงินไปที่โต๊ะสายตาคนจำนวนร้อยจับมองตามแต้ใส่ปักไปที่โต๊ะบ้างแต่ใส่ปักกระแทกบัตรเงินทั้งมวลลงบนโต๊ะแล้วแค่นเสียงเย็นชา แลกเป็นทองคำมาเสมียนใหญ่เป็นชายชราสวมอาภรณ์ดำเมื่อดีดลูกคิดราคาของบัตรเงินถึงกับมีจำนวน สี่หมื่นแปดพัน ตำลึงถ้วนถ้วนต้องตระหนกจนหน้าเปลี่ยนสีถามเสียงสถาน แลกทั้งหมด ใช่แลกทั้งหมด นี่เสียงของเสมียนใหญ่ไม่ทันขาดหายรองจ้งก้วงเมื่อครู่ได้เดินออกมาจากด้านหลังถามเสมียนโดยเสียงเย็นชา เท่าใด สี่หมื่นแปดพันตำลึงรองจ้งก้วงสะดุ้งเฮือกใหญ่หน้าเปลี่ยนสีไปทันทีจับตามองแต้ใส่ปักโดยประกายอำมหิตนับแต่บุริมตู้เสียที่น่าสะพรึงกลัวอุบัติขึ้น นี่เป็นเหตุการณ์ครั้งแรกจริงๆอย่าว่าแต่ไม่เคยมีผู้ใดนำเงินออกจากบุริมตู้เสียถึงหมื่นตำลึงเลยกระทั่งห้าพันก็ยังไม่เคยมีแต่แต้ใส่ปักถึงก็จะนำไป สี่หมื่นแปดพัน ตำลึงทองได้ หากแม้นแต้ใส่ปักนำไปครบจำนวนบุริมตู้เสียมีเพียงต้องปิดประตูเลิกล้มกิจการเท่านั้นศีรษะของพวกมันอีกหลายคนยังต้องพลอยถูกเด็ดไปด้วยไหนเลยไม่สร้างความตระหนกแก่รองจ้งก้วงเป็นอย่างยิ่งมันเหลือบมองแต้ใส่ปักเป็นคู่หนึ่งจึงแค่นเสียงเย็นชา ต้องการทั้งหมด ใช่ต้องการทั้งหมด แต่ทว่าจำนวนเงินมากเกินไป และท่านเพียงลำพังไม่ปัญญานำไปหมดสิ้นได้ท่านพอจะบอกที่อยู่ของท่านแก่พวกเราวันพรุ่งพวกเราส่งทองคำไปจนถึงที่อยู่ของท่านเลยเป็นไร ไม่ได้ข้าพเจ้าต้องการดูบ่อนพนันของพวกท่านมีทุนสำรองจำนวนนี้หรือไม่ รองจ้งก้วงหมดปัญญาเหลือบมองเสมียนแวบหนึ่งแล้วถามว่า ในห้องคลังมีทองคำอยู่เท่าใด ประมาณสี่หมื่นตำลึงแต่ใส่ปากหัวเราะแค่นๆแล้วสวนคำทันที ข้าพเจ้าจะนับหนึ่งถึงสิบหากแม้นพวกท่านยังรวมจำนวนไม่ครบ สี่หมื่นแปดพัน ตำลึงมามอบให้ แล้วเป็นไรทำลายอุปกรณ์การพนันทั้งมวลจากนั้นใช้ชีวิตคนมันชำระแทนเป็นวาจาที่เปี่ยมความอำมหิตจนโหดเหี้ยมขู่ขวัญผู้คนต้องสั่นสยิวด้วยความหนาวเหน็บนักพนันจำนวนเป็นร้อยมีเพียงรู้สึกตระหนกต่อวาจาของแต้ไตปักเท่านั้น ยังถูกความทะนงโอหังขู่ขวัญจนฝ่อไปอีกด้วยลองจ้งก้วงแค่นเสียงเย็นชา ท่านกล้าแต่ไซปักตะเบงเสียงหัวเราะดังก้องแล้วตวาดกล้าหรือไม่การเวลาจะพิสูจน์ให้เห็นหยุดเล็กน้อยแล้วเน้นเสียงหนักนับขึ้นทันที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าในห้องกว้างใหญ่ของนครพนันเงียบวังเวงราวไปสุสานล้าง